สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 ครับ จะมาเล่าให้เกษตรกรชาวนาฟังครับ วันจ่ายเงิน 500 ไม่เกิน 20 ไร่นี่ จะมีทิศทางไปอย่างไรบ้าง แต่อย่าตั้งความหวังไว้นะครับ ว่าจะได้รู้ว่าวันจ่ายเงินวันที่เท่าไหร่ เพราะวันนี้เราจะนำหลักการมาพูดให้ฟังกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ฟังไปก็จะได้ เห็นลางๆว่าเอ๊ะวันจ่ายมันจะอยู่แถวๆไหนนะครับ หนึ่งครับ เงินนี้มันอยู่ที่ไหนครับ ดูเงินก่อน เงินจะจ่ายนี่ เงินนี้ก็เป็นเงินงบประมาณของรัฐบาลนะครับ เป็นงบประมาณของรัฐบาลที่ตั้งงบเอาไว้แล้ว นะครับ ทีนี้ มันจะจ่ายเร็ว ก็จะเป็นไปตามนี้ครับ ถ้าสามารถจะจ่ายเร็วได้ จะต้องรัฐบาลจะต้อง กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับ กระทรวงที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงเกษตร ก็จะต้องไป ขอรับเงินจาก งบประมาณจากรัฐบาลมา พอรัฐบาลโอนเงินงบประมาณมานะครับ โอนเงินงบประมาณมา ก็โอนให้ธกสไป นะ ถ้าโอนให้ธกสไปปุ๊บนี่ธกสก็มีเงินที่จะจ่ายแล้วทีนี้ มีเงินที่จะจ่าย เขาก็จะจัดทำแผนการจ่ายการโอนนะครับ ว่าใครจะได้ก่อนได้หลัง จังหวัดไหนได้ก่อนได้หลังว่ากันไป ตามข้อมูลที่กรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลมาให้ กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลคนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วนะไปให้ธกสก็จะจัดการทำแผน พอทำแผนการจ่าย ก็จะประกาศวันจ่ายออกมา จังหวัดไหนจะได้วันที่เท่าไหร่ ได้ก่อนได้หลังก็เรียงกันไปตามลำดับ แบบนี้จะเร็ว ถ้า กระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ นี้กระทรวงเกษตรหรือเปล่ากระทรวงพาณิชย์ด้วยสินะครับ เพราะว่าเป็นเจ้าของโครงการนี้นะครับ ได้รับงบจากรัฐบาล และ งบนั้นถูก โอนไปยังธกส ธกสก็จะจ่ายได้เร็วนี่ หนึ่งเป็นแบบนี้ จ่ายได้เร็ววันจ่ายจะอยู่แถวไหนทีนี้ ถ้าจ่ายได้เร็ว ก็เรา หลังวันที่ 20 พฤศจิกาก็แล้วกัน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ แต่มันยังมีโอกาสไม่เป็นแบบนี้ครับ มันยังมีโอกาสเป็นแบบอื่น ฟังแบบที่สองทีนี้ แบบที่สองก็คือ รัฐบาลยังไม่จัดสรรงบประมาณให้ แต่ ให้ธกสใช้เงินของธนาคารธกส จ่ายไปก่อน แล้ว รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณมา ทดแทนเงินที่ธนาคารธกส จ่ายไปก่อนนี้ภายหลัง พี่น้องชาวนาเข้าใจนะครับ วิธีที่สองนี้ แบบนี้จะช้า นะครับทำไมจึงช้าเดี๋ยวฟังเหตุผลไปเรื่อย แบบที่สองนี้จะเป็นแบบที่ธนาคารธกสเนี่ยเขามีเงินของเขาอยู่นะเพราะว่าธนาคารเนี่ยเป็นธนาคารที่ดำเนิน สินเชื่อให้ลูกค้ามากู้ลูกค้ามากู้ก็มีดอกมีเบี้ยเขาก็มีกำไรทุกปี ธนาคารเขาก็มีเงินอยู่นะพอมีเงินทีนี้พอจะจ่าย500ไร่แล้วไม่เกิน20ไร่นี้ รัฐบาลอาจใช้วิธีให้ธกสเนี่ยใช้เงินของธนาคารธกสเนี่ยจ่ายให้ชาวนาไปเลย แต่ว่ารัฐบาลจะจัดงบประมาณมาทดแทนธกสภายหลัง นะครับวิธีนี้เนี่ยจะช้าหน่อย ทำไมจึงช้าครับ ก็เพราะว่าก่อนที่ธนาคารธกสเขาจะจ่ายเม็ดเงิน ตัวนี้ไปถึงชาวไร่ชาวนาได้นี่เขาจะต้องขออนุมัติ ขอมติจากบอร์ดของธนาคารธกสก่อน ซึ่งธกสจะมีการประชุมบอร์ดธกสวันที่26พฤศจิกายนที่จะถึงนี่แหละวันนี้เพิ่งวันที่7วันที่26เหลืออีก19วันน่ะถึงจะประชุมกัน ธนาคารธกสก็จะเสนอเรื่องไปยังบอร์ดของธนาคารว่าขอความเห็นชอบขอให้อนุมัติให้จ่ายเงินของธนาคารธกสให้ชาวนาตามโครงการของรัฐบาลและรัฐบาลจะจัดงบประมาณมาทดแทนธนาคารธกสภายหลังทำนองนี้ครับ เมื่อวันที่26ผ่านไปในวันที่26ไม่ใช่วันที่26ผ่านไปพอวันที่26บอร์ดของธนาคารธกสประชุมกันและมีมติให้จ่ายได้ หลังจากวันที่26นู่นแหละครับธกสถึงจะจ่ายได้ ถ้าหลังจากวันที่26จ่ายวันที่27เลยได้ไหมมันก็ไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะ ธนาคารธกสรอบอร์ดธกสอยู่ เขาก็ต้องทำแผน เขาจะทำแผนการจ่ายเมื่อบอร์ดได้อนุมัติให้จ่ายเงินธกสได้ก่อนเขาจึงจะทำแผนอย่างน้อยก็ต้องหลายวัน การจ่ายก็น่าจะราวๆธันวาคมนี่เห็นไหมครับถ้าเป็นแบบที่สองการจ่ายจะอยู่ราวๆธันวาคมนี่ทั้งหมดก็คือเล่าให้ชาวนาฟังวันนี้ครับ ส่วนวันที่จะจ่ายจริงวันไหนนั้น เมื่อธนาคารธกสเขาประกาศออกมาเราจะนำรายละเอียดที่ธกสประกาศการจ่ายวันที่เท่าไหร่จ่ายที่ไหนอย่างไรมาเล่าให้กับท่านผู้ชมที่เป็นชาวนาทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบและฟังกันต่อไปครับช่องของเราไม่นำเสนอเรื่องมั่วๆและไม่ชวนมาดูคลิป เยอะๆนะ เพื่อที่จะเอายอดไลค์ยอดวิว ไม่ต้องครับต้องความจริงเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่สนุกเรารู้อยู่ว่าการเล่าความจริงให้กับพี่น้องประชาชนฟังเนี่ยผู้ฟังมันรู้สึกไม่สนุก ไม่มัน ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นครับ ก็เรื่องจริงนะมันไม่สนุกอ่ะมันเหลืออีกเวลานานมากถึงจะจ่ายนะมันจะสนุกตรงไหนล่ะ นะไม่เหมือนคลิปทั่วไป อื่นๆ ก็ไม่อยากพาดพิงเขา แบบนั้นเขาจะเสนอและจ่ายแล้วรู้วันจ่ายเคาะวันจ่ายจ่ายไปที่เท่านั้นเท่านี้อะไรก็ว่ากันไปตามหัวข้อแต่พอเข้าไปดูแล้วไม่มีวันจ่ายเหมือนกันนี่แหละเพราะอะไรเพราะมันยังไม่มีใครรู้ล่วงหน้าไงครับเพราะธนาคารเขายังไม่ได้ ประกาศออกมานะครับส่วนเราเล่าความจริงถึงแม้ว่าจะไม่สนุกก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับเรื่องจริงมันไม่สนุกจริงๆนะครับรอครับ ก็หวังว่า ผู้ชมทุกท่านคงจะเข้าใจในการเสนอความจริงของเรารอประกาศจากธกส.ว่าเขาจะจ่ายได้วันไหนครับซึ่งเป็นไปตามหลักการที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้แหละครับความจริงพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ